สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ4ปอนะเป็น4ปอที่ทุกคนควรรู้จัก ผมว่าพอพูดถึง3ปอ4ปอเนี่ยหลายๆคนก็จะคงจะคิดไปไกลนะว่าเป็นเอ๊ะหมอวีพูดเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่านะฮะก็ไม่ใช่นะครับ4ปอเนี่ยนะครับเป็น4ปอที่ใช้สำหรับการช่วยเหลือชีวิตคน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากๆนะครับ ใครที่ดูแล้ว ต้องแชร์นะใช้คำว่าต้องแชร์นะเพราะว่า เราไม่รู้เลยนะว่าเราจะได้ใช้วิชา4ปอนี้ในวันไหนนะครับและทุกคนในประเทศไทยเอาเป็นว่าทุกคนในโลกเนี่ยควรจะรู้วิธีนี้นะครับเพราะว่าถ้าเวลาที่เราไปเจอกับ คนที่กำลังนอนหมดสติอยู่เนี่ยนะครับ เราอ่ะบางคนเราจะตื่นเต้นตกใจแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะช่วยเขาอย่างไร วันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยท่านจะรู้นะครับว่าท่านควรจะช่วยเขาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า4ปอเนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผมได้ไปเรียนรู้นะ Basic Life Support นะก็เป็นการไปอบรมนะครับเป็นการทบทวนนะคุณหมอทุกคนเนี่ยต้องมีไลเซนส์ที่จะต้องอบรมเรื่องนี้เป็นระยะระยะนะอย่างน้อย อย่างช้าเนี่ย2ปีต้องอบรม1ครั้งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมไปอบรมที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับก็ขอบคุณนะหลักการ4ปออันนี้ผมก็ได้ยินจากที่นี่แหละนะครับ เพื่อนๆมาฟังกัน4ปอปอที่1คืออะไรนะครับพูดชื่อให้ฟังก่อนนะ ปอแรกคือปลอดภัยนะครับปอที่2คือปลุก นะครับปอที่3คือประกาศและปอที่4คือปั๊มนะครับเอาเพื่อนๆพูดตามเลยครับ ปลอดภัย ปลุก ประกาศ ปั๊ม ในแต่ละปอจะมีรายละเอียดนะครับนะ เวลาที่เราไปเจอคนหมดสติครับ เราเนี่ยเป็นคนดีโดยส่วนใหญ่เราอยากจะเข้าไปช่วยเขา แต่อันแรกเลยโดยส่วนใหญ่เราจะไม่รู้วิธีช่วยที่ถูกต้องเพราะนั้นบางทีการไปช่วยของเราเนี่ยจะยิ่งทำให้คนไข้เนี่ยบาดเจ็บมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับนะ ปอที่1คือปลอดภัยนะครับคือตัวเราก็ต้องปลอดภัยตัวคนไข้ก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ นะเราไปเจอคนนอนหมดสติอยู่กลางถนนถามว่าเราจะเข้าไปช่วยเขากลางถนนไหม นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับสมัยก่อนถ้าจำได้นะมีดารานะคุณคริสนะ ไปช่วยคนนะครับเป็นคนใจดีเลยไปช่วยคนปรากฏว่า ขณะที่ช่วยนั่นแหละนะครับ คุณคริส โดนรถชนนะครับโดนรถชนนะทำให้ตัวเองเนี่ยนะพิการแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่คุณคริสเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับก็คงหวังว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่เพียงแต่ว่าปอนี้กำลังจะบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยคนในซีนที่ตัวเองเราปลอดภัยด้วยเราอาจจะไปประสบปัญหาแบบเดียวกันแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปช่วยใคร นะครับเราสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างดูก่อนนะว่ามันปลอดภัยสำหรับเราซึ่งคนเป็นคนที่จะเข้าไปช่วยนะครับเช่นกลางถนนเช่นที่ที่มีไฟไหม้อยู่เช่นที่ที่จะมีของตกใส่หัวเราอยู่นะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นอยู่เราไม่ควรที่จะเข้าไปช่วยนะครับถ้าเราจะช่วยจริงๆเราต้องหาทำเลที่เหมาะสมนะอาจจะต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับมาสู่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเราเองคนช่วยและสำหรับผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปอนี้เป็นปอที่สำคัญมากๆนะเป็นปอที่1นะครับปอแรกคือปลอดภัยสำหรับพวกเรานะครับ ปอที่2ครับถ้าเราเจอคนหมดสติอยู่อยู่ๆเราเข้าไปปั๊มเขาเลยเนี่ยนะบางทีหัวใจเขาไม่ได้หยุดเต้นนะบางทีเขาแค่เป็นลมนะเราไปปั๊มหัวใจเนี่ยมันโอเวอร์เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นปอที่2เนี่ยเราจะต้องปลุกเขาก่อนนะครับปลุกเขาก่อนโดยการปลุกเนี่ยเราจะใช้2มือของเราตีลงไปที่ หน้าอกส่วนบนของเขานะครับตรงหน้าอกส่วนบนนะคุณครับคุณครับคุณครับอย่างเงี้ยนะปลุกเขา แรงพอสมควรนะครับเราต้องตีให้แรงพอสมควรให้เขามีโอกาสได้สติก่อนนะครับ ลองปลุกดูก่อนนะบางคนเนี่ย ปลุกแล้วก็ตื่นนะครับบางคนแค่น้ำตาลในเลือดต่ำบางคนเมาเหล้าบางคนเป็นลมนะฮะลองปลุกดูก่อนนะถ้าปลุกไม่ตื่นนะครับถ้าปลุกตื่นก็จบไป แต่ถ้าปลุกไม่ตื่นนะครับปอที่3จะตามมานะครับ ปอที่3คือการประกาศนะครับ เราไม่ช่วยคนเดียวถูกนะเราจะไม่ช่วยคนเดียวนะ ถ้าเป็นไปได้เรารีบประกาศเลยครับว่าพบคนหมดสติอยู่ตรงนี้นะครับ ใครมีโทรศัพท์โทร1669ให้หน่อยจำเบอร์บ้านเราไว้เบอร์บ้านเราคือ1669นะครับให้คนอื่นช่วยนะครับประกาศหาหมอประกาศหาคุณพยาบาลที่อยู่ใกล้แถวนั้นอาจจะเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่รู้ตัว นะครับเขาไม่เห็นเหตุการณ์นะถ้าเราประกาศออกไปว่ามีคนหมดสติอยู่ตรงนี้นะครับ ขอความช่วยเหลือด้วยมีใครมีโทรศัพท์โทร1669ด้วยนะครับอันนี้คือการประกาศที่ถูกต้องนะครับสมมุติว่าถ้าเราเกิดว่าเราไม่เห็นแถวนั้นนะไม่มีคนเลยแต่เรามีโทรศัพท์อยู่นะครับเราก็ต้องกดโทรศัพท์เรานะฮะ1669แล้วเปิด speaker เปิด speaker ไม่ต้องโทรอย่างนี้นะครับเปิด speaker แล้วเราวางไว้ข้างๆนะครับเพื่อที่เราจะทำการช่วยเหลือคนไข้คนนั้นต่อไปเราจะพูดสื่อสารทางโทรศัพท์นะโดยการเปิด speaker นะครับนะอันนี้คือปอที่3คือปอประกาศนะครับ ปที่4ครับปที่4คือปั๊มครับถ้าเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับก่อนที่จะปั๊มนะเราต้องคลำหาชีพจรเขาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคนที่หัวใจเขาเต้นอยู่เนี่ยนะฮะเรายังไม่จำเป็นต้องปั๊ม นะครับการหาชีพจรนะครับที่ง่ายที่สุดที่จะหาชีพจรคือที่ร่องข้างคอเนี่ยฮะอยู่หน้ากล้ามเนื้อมัดนี้นะครับกล้ามเนื้อมัดนี้คือ sternocleidomastoid เพื่อนๆไม่ต้องจำชื่อนะครับให้เราเอานิ้ว2นิ้วเราคลำไปที่ลูกกระเดือกของเขานะครับแล้วก็ลากลงมาถึงร่องหนึ่งนั่นแหละร่องนั้นแหละเรากดลงไป เราจะเจอชีพจรนะครับ ชีพจรอันนั้นเนี่ยนะฮะเป็นชีพจรของจากเส้นเลือดที่เพิ่งขึ้นมาจาก aorta จากหัวใจเลยเพราะฉะนั้นชีพจรอันนี้คลำได้ง่ายนะครับแรงพอสมควรชีพจรเส้นนี้เนี่ยเส้นเลือดเส้นนี้เนี่ยจะนำพาเลือดเนี่ยขึ้นไปสมอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคลำดูแล้วเนี่ยเราไม่เจอชีพจรนะครับอันนั้นเป็นสัญญาณว่าหัวใจของคนคนนี้หยุดเต้นอยู่นะครับหยุดเต้นแล้วถ้าหัวใจของคนนั้นหยุดเต้นอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเลือดเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นไปสู่สมองได้นะครับ4นาทีเท่านั้นสมองตายนะครับคนคนนั้นแม้จะช่วยกลับมาหัวใจเต้นแล้วก็ตามเขาจะไม่มีสติเขาจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนคนที่ เหมือนอย่างเราๆท่านๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการปั๊มหัวใจเราต้องเริ่มปั๊มให้เร็วที่สุดนะครับ นะไม่ควรเกิน4นาทีนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้เหตุการณ์นั้นว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราปั๊มไปก่อนนะถ้าไม่เจอชีพจรนะครับ เราก็ปั๊มไปเลยนะครับทีนี้การปั๊มเนี่ยนะครับหลายคนก็กลัวนะเพราะว่าสมัยก่อนตอนเราเรียนเนี่ยนะเราก็จะมีสูตรใช่ไหมปั๊มกี่ทีเป่าปากกี่ทีปั๊มกี่ทีเป่าปากกี่ทีนะครับซึ่ง อันเนี้ยถามว่าถ้าเป็นผมไปเจอคนไม่รู้จักนอนหมดสติอยู่ถ้าถามว่าเอ้าเป็นหมอหมอจะเป่าปากเขาไหมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เป่าปากนะครับเพราะฉะนั้นเลิกกังวลเรื่องเป่าปากไปได้เลยนะครับปัจจุบันนี้เราใช้การปั๊มอย่างเดียวได้นะครับยกเว้นว่าเรามีเครื่องมือที่จะช่วยหรือเป็นญาติเราที่เราเป่าปากเขาได้หรือมีคนอื่นมาช่วยเป่าปากนะที่เขารู้จักกันหรือว่าที่เขา โอเคเขาอาจจะมีแบ็กมาบีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็โอเคอันนั้นเราจะใช้เป่าปากมันจะเพิ่มโอกาสที่เขาจะได้ออกซิเจนมากขึ้นนะครับนะแต่ถ้าเป็นเราคนเดียวหรือคนอื่นหรือเป็นใครที่ไม่รู้จักมาอยู่ช่วยกันอยู่ในซีนนั้น การเป่าปากเราลืมไปเลยได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เราจะปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้การปั๊มเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าปั๊มไม่ถูกไม่รู้จะปั๊มยังไงนะครับ ให้เราดูนะว่ากระดูกหน้าอกของเราเนี่ยกระดูกอันนี้ชื่อ sternum นะครับกระดูก sternum นะครับนะมันจะมีกระดูกหน้าอกของเราแกนกลางหน้าอกนะฮะมันจะมีส่วนบนกับส่วนล่างนะครับให้เรายึดแกนกลางหน้าอกแกนกลางกระดูกอกส่วนล่างนะครับส่วนล่างนะ แล้วเราใช้มือนะครับข้างที่ไม่ถนัดนะครับวางอุ้งมือลงไปตรงนี้ตรงแกนกลางหน้าอกส่วนล่างแล้วใช้มือที่ถนัดนะครับไปประสานจับไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยจับไว้อย่างนี้นะครับตรงนี้อยู่ตรงหน้าอกนะครับ แล้วเราก็ กางข้อศอกตรงนะครับข้อศอกเราจะตรงนะเราจะโน้มตัวปั๊มไปข้างหน้า นะครับข้อศอกเราจะไม่เอียงนะครับเรามักจะคุกเข่าอยู่ถูกไหมครับเรามักจะคุกเข่าอยู่นะ ปั๊มเนี่ยนะครับ ต้องปั๊มให้เร็วพอนะครับ ปั๊มเร็วพอคือ1นาทีเนี่ยต้องได้ประมาณ100ถึง120ครั้ง ต่อนาที เพราะฉะนั้น เร็วนะเร็วนะ1วินาทีปั๊ม2หนนะฮะ1และ2และ3อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะ1และ2และ3และ4และ5และ6ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือความเร็วของการปั๊ม อันที่2ความแรงของการปั๊ม ความแรงของการปั๊มก็ต้องลึกพอ นะเพราะว่าถ้าเราปั๊มแบบกลัวเขาเจ็บเนี่ยเขาจะไม่รอดจำไว้เลยถ้าเราปั๊มกลัวเจ็บเขาจะไม่รอดเพราะฉะนั้นเราต้องปั๊มให้ลึกพอ ในผู้ใหญ่เนี่ยอย่างน้อยก็5เซนติเมตรความลึก นะครับลึกเหมือนกันนะครับในเด็กอาจจะสัก 4-5 เซนติเมตรนะครับนะในเด็กโตหน่อยนะถ้าเด็กเล็กเราไม่ได้ปั๊มแบบนี้นะครับนะ ปั๊มลึกนะครับและเวลาที่ปั๊มลงไปลึกแล้วเวลาที่เราปล่อยให้สุดนะฮะจังหวะนี้สำคัญเหมือนกันคนไม่รู้นะปั๊ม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 อย่างนี้ไม่ได้นะครับปั๊มแล้วต้องปล่อยให้สุดนะฮะให้เกิดการ recoil เขาเรียก recoil คือหน้าอกเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิมก่อนที่จะปั๊มครั้งถัดไป เพราะถ้าเราปั๊มเร็วแต่ปั๊มไม่ ตอนปล่อยไม่สุดเนี่ยมันจะเหมือนปั๊มรัวๆเลือดไปไม่ถึงสมองนะครับเพราะฉะนั้นตอนปั๊มก็แรง 5-6 เซนแล้วถอยมาก็ 5-6 เซนแล้วก็ปั๊มไว้ 5-6 เซนถอยมา 5-6 เซน นะครับต้องแบบนี้นะถึงจะช่วยสำเร็จนะครับ นะเราจะปั๊มไปเรื่อยๆนะถ้ามีอุปกรณ์มีคนมาเป่าปากก็โอเคแหละ30ปั๊ม30เป่าปาก2ปั๊ม30เป่าปาก2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คำถามถัดมาคือมีคนมักจะมาบอกว่าหมอกระดูกหน้าอกหักไหม มีโอกาสหักต้องบอกได้เลยมีโอกาสหักครับเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะแต่ว่าเราไม่ได้กลัวหน้าอกหักเพราะว่าเรากลัวตายมากกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าอกกระดูกหน้าอกหักเนี่ยมันเชื่อมได้มันซ่อมได้นะเพราะฉะนั้นในตอนที่เราช่วยชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องกระดูกหน้าอกเขาจะแตกจะหักมากนักนะครับ อันนี้ก็คือการช่วยชีวิตแบบฉุกเฉินแบบ4ปอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่เราปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราติดต่อ รถ ambulance หรือติดต่อคนมาช่วยสำเร็จหรือในบริเวณนั้นเนี่ย มีเครื่องที่เขาเรียกว่า AED นะครับ นะก็ต้องรีบนำมานะครับตอนที่เราประกาศนั่นแหละจะต้องมีคนรีบนำมาให้เรานะครับเอา AED มาปั๊บเนี่ยสบายแล้วครับ AED เนี่ยหลายคนกลัวนะบอกเฮ้ยผมจะใช้เครื่องเป็นไหม ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับเครื่อง AED เนี่ยดีไซน์มาสำหรับเด็ก นะจะบอกงี้เลยนะเขาดีไซน์มาสำหรับเด็กใช้งานได้นะเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นผู้ใหญ่เราใช้งานได้แน่นอนครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมันมาวางเสร็จเนี่ยเครื่องมันจะพูดภาษาไทยเลยแล้วมันจะบอกทุกอย่างเลยว่าให้เราทำอะไรนะครับเช่นเขาจะบอกว่าให้เราปั๊มเราก็ปั๊มเขาจะบอกให้เราถอยเราก็ถอยนะครับเขาจะบอกให้เรากดช็อคเราก็กดช็อคนะแค่นั้นเองนะครับ เขาดีไซน์มาสำหรับเด็ก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวทั้งสิ้นนะเราเห็นเครื่องมือเครื่องมาโอ้ยน่ากลัวเราใช้ไม่เป็นนะจริงๆแล้วเครื่อง AED ไม่มีอะไรเลยนะเขาจะบอกให้เราวางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็มีแผ่นหน้าอกของเราให้วางลงไปง่ายมากๆนะครับ นี่คือการช่วยคนแบบ ที่เรา ต้องบอกว่าต้องบรรจุลงไปในหลักสูตร นะคือทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนที่หมดสติได้ นะ ทุกที่ทุกเวลาอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับเราไม่รู้นะว่าเราจะได้ใช้ ความรู้จากคลิปนี้ในวันไหน นะครับ หวังว่าคงไม่ต้องใช้แต่ไม่รู้คงไม่ได้นะครับอย่างน้อยคนที่เราฟังคลิปนี้ไปแล้วเราไปเจอเนี่ย เรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เลยนะครับอาจจะช่วยชีวิตเขาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากๆต้องแชร์กันนะคลิปนี้จำเป็นต้องแชร์กันไปให้เยอะนะครับ เอาทบทวนครับ4ป ปลอดภัย ปลุก ประกาศ แล้วก็ปั๊มนะครับ ปลอดภัย ปลุกประกาศแล้วก็ปั๊มนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ